ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันครับเพราะว่ามีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากแล้วก็มีผู้ติดภายใต้ซากในจำนวนมากเหมือนกันครับตามหลักการแล้วจริงๆก็ต้องปิดกั้นสถานที่เกิดเหตุก่อนก็ขุดอุโมงค์เข้าไปเนี่ยก็ต้องดูถึงความปลอดภัยข้างบนก่อนว่าจะมีอะไรถล่มลงมาซ้ำหรือเปล่า
ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องถอยหลังออกมาก่อนเลยนะครับ ตอนนี้อันตรายสูงนะครับ
ขั้นแรกเราก็ ดูความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานนะครับว่าอันตรายในการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าการกีดขวางในการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าครับผม
มูลนิธิร่วมกตัญญูหนึ่งในตัวแทนที่เข้ามาช่วยเหลือคนงานก่อสร้างที่ยังคงติดค้างอยู่ภายใต้ซากอาคารที่พังถล่มลงมาซึ่งมีความสูงถึง 6 ชั้น โดยเหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 11 สิงหาคมเวลาประมาณ 16:20 น.บริเวณถนนเลียบคลอง 6 ตำบลคลอง 6 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีค่ะ
ทางมูลที่ร่วมกตัญญูได้รับแจ้งจากสภ.คลอง5นะครับว่ามีอาคารเพิ่งก่อสร้างถล่มลงมามีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก แล้วก็มีผู้บาดเจ็บรอความช่วยเหลือทางกู้ชีพและกู้ภัยอย่างเคสนี้ที่ผมมาถึงคนแรกเนี่ยผมก็มาเจอผู้หญิงอยู่ด้านหลังติดอยู่ก็ใช้เครื่องตัดถ่างเนี่ยตัดออกมาแล้วก็ดึงร่างน้องเขาออกมาครับเป็นคนเจ็บปลอดภัยเรียบร้อยดีครับผม
โดยการค้นหาผู้รอดชีวิตในครั้งนี้เต็มไปด้วยความยากลำบาก เพราะแท่นปูนทั้งหมดมีขนาดใหญ่และหนา แต่เหล่าอาสาทั้งหมดก็พร้อมยืนยันว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยเหลือผู้คนที่ยังคงติดอยู่ข้างในค่ะ เวลาล่วงเลยไปกว่าหลายชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เหล่าอาสาเริ่มเคลื่อนย้ายนำเอาอุปกรณ์เข้าไปช่วยเหลือคนงานก่อสร้างที่ยังติดอยู่ข้างในค่ะ ตอนนี้ภายในอุโมงค์ทางเหล่าอาสาและเจ้าหน้าที่อีกหลายคนกำลังให้ความช่วยเหลือกับคุณลุงที่ติดอยู่ข้างใน ซึ่งตอนนี้มีแผ่นปูนซีเมนต์ขนาดใหญ่ทับอยู่ที่บริเวณขาทั้งสองข้าง จึงทำให้คุณลุงมีอาการอ่อนเพลียและเสียเลือดนานกว่า 12-13 ชั่วโมงแล้วค่ะ ทางทีมแพทย์จึงให้ออกซิเจนและเลือดเพื่อเป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ และล่าสุดตอนนี้คุณลุงมีอาการทรุดลงค่ะ ทางทีมแพทย์จึงรีบเข้าไปให้ความช่วยเหลืออีกครั้ง แต่ก็ไม่ทันค่ะ ด้วยโอกาสนี้ทางทีมข่าวตู้ปณ.ข่าว3ต้องขอแสดงความเสียใจกับทุกครอบครัวที่ต้องสูญเสียญาติพี่น้องด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันการค้นหายังคงคืบหน้าต่อไปค่ะ ก็มีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานอื่นๆเข้ามาร่วมมือด้วยการนำเอาสุนัขเข้ามาช่วยค้นหา รวมทั้งการนำเอาเครื่องมืออุปกรณ์อีกเป็นจำนวนมากเข้ามาให้ความช่วยเหลือในครั้งนี้ค่ะ
ทำมา 17 ปีแล้วครับผม หน้าที่หลักของเราก็จะทำทุกอย่างเลยนะครับ อย่างคนติดใต้ซากใช้อุปกรณ์กู้ภัย แล้วก็จะควบเป็นทางกู้ชีพด้วยครับผม อย่างวันนี้ที่ร่วมกตัญญูมาก็ อาสาและพนักงานมาประมาณ 600 นายครับ มีทางร่วมกตัญญู มีกู้ภัยฮุก 31มาช่วย มีอบรมอย่างด้านกู้ภัยก็อบรมทาง มูลที่ร่วมกตัญญูก็จะอบรมให้ แล้วก็ไปอบรมตามสถานที่ราชการอย่างปภ.หรือว่าอะไรก็จะอบรมทบทวนให้ตลอดครับผม ภูมิใจครับ ภูมิใจที่เราสามารถส่งผู้บาดเจ็บไปถึงมือหมอถึงโรงพยาบาลโดยปลอดภัยเราก็ภูมิใจครับผม จริงๆแล้วงานตรงนี้มันเป็นงานที่เสียสละ พูดตรงๆเลยเป็นงานที่เสียสละมาก เสียสละทั้งเวลา เสียสละทั้งชีวิตครอบครัว เสียสละ ทุกอย่างเลย
อภิชาติบุตรมังคะถ่ายภาพอุดมพรสำราญจิตรายงาน